มานุภาเวนัสตาโสเท ตุเตยภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเต
ตั้งใจ สวดน้ำรับพร มีอะไร ถวายพระทหาร ได้
ฮะ
เอาเลย เอาคำถวายพระทหาร
ครับขอเชิญ ตั้งนะโมถวายภัตตาหารพร้อมกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสูปะ พยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทธกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อามากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ
สาธุ โยมใส่บาตรเสร็จก็กรวดน้ำรับพร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่เงิน อดีตเจ้าวาดวัดนิรัญญารามต่างๆทุกรูป อย่าลืมอุทิศให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเฟื่องด้วย หลวงพ่อเฟื่องฐิตะปุญโญฉายานะ พระครูพิบูลธรรมเวช สมณศักดิ์ ยะถาวาริวหาปูราปะริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพ โค วินัสสตุมาเตภวัต ตรายโย สุขี อายุโกภวสัพพิติโย ชันตุสัพพโล โก สตุมาเตภวัตวันตรายโย เทียคายุโกภวสัพเพ วิวัชชันตุสัพพโล วินัสสตุมาเต ตรายโย อายุโกภวะอภิวา สนิจจังวุฒาปจาย จัตตารโอ ธัมมาวัฏัน ยุวันโนสุขัง ภะรังยัญจะโคตาทินา สังฆามิสุปฏิทิตาเท ตังหิตายาสถาน อุปกาปติโสยาติธัมโม นิทัสสิโตเปตานะโพ จักตาอุราราภรัญจะเพ นมโนปฏินังตุมเห อนาปกันเตรัตนัตยานุภาเว พยเตจะสาตุกโรคปยา โสกาสัตุจุปัตตวา อันตรายาภิวินัสสันตุสโตชยเสติตนัง โสติภะกยังสุขังปรัง ยุจวันโนจะโพธังวุฒ ยสวาสตวัสสาจะอาย ตะเชวเสเทียภวัน ภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทว สัพพพุทธานุภาเว โสเทียภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทว สัพพธัมมานุภาเว โสเทียภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
เชิญกราบพระพร้อมนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ครับสำหรับพิธีการใน ตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับช่วงนี้ขอกราบพระคุณเจ้านะครับนะทุกรูปนะครับ นิมนต์ ถวายพระตาหารเพลนะครับนะที่ศาลาการประเรียนนะครับ ทางด้านล่างนะครับเพราะทาง คณะกรรมการเราได้จัดอาหารนะครับไว้ถวายพระคุณเจ้า นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอกราบพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ นิมนต์ถวายพระตาหารเพล ก่อนนะครับ ครับนิมนต์ฉันพระตาหารเพลนะครับนะ ทุกรูปเลยครับทุกรูปเลย
สองแถวเลย หันหน้าไป ไปถ่ายเขาฉันเพลอ่ะ ไม่ต้องหาไปหรอกเดินไปเลยเดี๋ยวก็เดินไปเป็นแถวไปนี่ที่เหนือที่เรากินข้าวแหละ น่าจะที่นั่น เออที่นั่นเลยไล่เลยที่ได้สวยก็เดินไปเงี้ยไล่หน้าเลย <coughs> เขานั่งโต๊ะเลยนะ
ถ่ายทีเป็นโหลเลยโยม
ฮัลโหล100 ล้านวิวครับ มีเงินเดือน YouTube อยู่ คนดู100 ล้าน มีอยู่หลายช่องเลยก็เลยปล่อยขึ้น
อัน
YouTube
นี้มัน stream YouTube ไปเลย
stream YouTube เลยก็ได้
โอ
ก็ปิดไปแล้ว
้ อ๋อ
เราต้องเลือกบางช็อตไงบางช็อตบางทีมันหลากหลวม
เออ
เสียงนั่นเสียงนี่มันเป็นลิขสิทธิ์
อ๋อ
เราจะโดนลิขสิทธิ์อย่างเขาเปิดเพลงอ่ะเราไปไลฟ์สดไม่ได้นะลิขสิทธิ์เพลงเขาถ้าเป็นแกรมมี่มันฟ้องนะ
อ๋อเหรอ อ้าว อ้าวหายนะเลย
มันพิมพ์ตัวแดงมาหาเราเลยนะ
เหรอ
เฮ้ยติดลิขสิทธิ์นะเนี่ย
เอาเขาเปิดเราไม่ได้เปิด
1 2 3 ผ้าป่าไม้โพเงินโพธิ์ทองโยม
ก็ถูกอ่ะ มัน ไม่สนอ่ะก็ถือว่ามันไม่รู้
มันออกสื่อไปแล้ว
ปักบูชาพ่อแม่เรา
มันไม่รู้มันไอคนที่จับผิดแต่มันไม่รู้เป็นคอมพิวเตอร์
ขอสักคนละไม้ ก็พอไม่ต้องมาก
ไอจีมันจับผิดอ่ะ
เพราะว่าเงินทองเป็นของหายากบางคนพกมาน้อย
อาจารย์ยิงจับผิดนะ แล้วเราอาจารย์จัดงานในวัดเนี่ยทำพิธีกรรมพระเนี่ยแล้วใครข้างบ้านเปิดเพลงอ่ะ
แต่ถ้าพกมาเยอะเหนียวไปเลยโยมคนละสองไม้พ่อ
เออ
เปิดเพลงอ่ะแล้วเราอัดอยู่เนี่ยแล้วผมไลฟ์สดเข้าไปเนี่ย
ไม้นึงแม่ไม้เลย นะท่านจะได้ไม่ต้องไปนั่งหารสอง
เพื่อต้องการเผยแพร่ใช่ไหม โดนเลยนะ
เอา
ลูกชายปักที่ต้นกล้วยเลยลูก
มันหาว่าเราไปเปิดเพลงมันลองที่เราไม่ได้เอาไม่ต้องเปิดหรอกมันดีมันผมไป
นะ
เออ
ไลฟ์ไหมอ่ะ
ปัจจัยใส่ตู้บูชา
รถวิ่งรถผ่านอะไรก็ได้
ไลฟ์ถ่ายวัดป่าเลไลที่
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
สุพรรณน่ะ
และก็ปักพระป่าบูชาพ่อ
มันเปิดสายยันมาไงโดนเลยน่ะ
เอา
แม่ไม้ตะวันไม้กตัญญูเนี่ยโพเงินโพธิ์ทองนี่แหละ
ขึ้นตัวแดงหาเราฟ้องเข้ามาใน YouTube ติดเป็น GMS เลย ขึ้นมาส่งหาเราโดยตรงจากอเมริกาว่าคุณละเมิดลิขสิทธิ์โอ้ยมาไงวะ
นะแล้วก็ ทางด้านนี้ที่ดินโยมที่ดินเริ่มที่ตารางวาละ
ลบลิงก์อ่ะ
ก็อันตรายสิ
บาท
การอันตรายมันทำให้เราเสียผลประโยชน์
ถ้าหากว่าทำครบ 100 บาทแจกหลวงพ่อเงิน
ทำให้เราเหมือนเรามันฟ้องลิขสิทธิ์เราไง
มีตอกโคต
ฉันเป็นแต่ไลฟ์ทางเฟซ
สมโพธิ